สำหรับลูกค้าที่มีปัญหาปวดหลังนะคะ เราสามารถไล่เส้นอย่างนี้เลยนะคะ ไล่เส้นหลังมาเลยสัก3รอบนะคะ อันนี้จะช่วยทั้งสะบักทั้งหลังเลยนะคะ ให้ผ่อนคลายได้ จากนั้นเราใช้น้ำมันสมุนไพรนะคะ ลูบบริเวณที่เราปวดหลังนะคะ ลูบลงไป คลึง 3-4 นาทีนะคะ ก็ไล่ ค่อยๆคลายเส้นที่ปวดนะคะ ปวดหลัง สัก 2-3 รอบ จะทำให้เส้นหลังนะคะ ผ่อนคลาย หายตึงค่ะ นวด กดจุดที่ปวดนะคะ แน่นอน สำหรับลูกค้าที่ไม่มีเวลามาที่ร้านนะคะ เรามีตัวช่วยน้ำมันสมุนไพรนะคะ บุษกรตัวนี้นะคะ เป็นสมุนไพรที่เข้มข้นนะคะ ลูกค้าสามารถ ใช้ในสมุนไพรตัวนี้นะคะ คลึงบริเวณหลัง ด้วยตัวเองเลยนะคะ ทิ้งไว้ประมาณสัก 3-4 นาที หรือคลึงไว้สัก 3-4 นาทีนะคะ ทำให้อาการดีขึ้นอย่างชัดเจนนะคะ